16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2551 เช้าวันรุ่งขึ้น หลังพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพิธีพระราชกุศลเก็บพระอัฐิ การนี้ทรงเก็บพระอัฐิทรงพระสุคนในขันทองคำแล้วประมวลลงในพระโกศทองคำลงยาประดับเพชร ส่วนพระสรีรางคาร เจ้าพนักงานประมวลลงในพระผอบโลหะปิดทอง หลังจากพิธีสงฆ์บนพระที่นั่งทรงธรรมแล้วเสร็จ เจ้าพนักงานเชิญพระโกศพระอัฐิประดิษฐานบนบุษบกพระที่นั่งราเชนทรยาน และเชิญพระผอบพระสรีรางคารประดิษฐานในพระวรศรีวิกาการ แล้วเคลื่อนราชยานทั้งสองโดยริ้วกระบวนพระอิสริยยศ ในริ้วที่สี่ออกจากพระเมรุเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินตามพระโกศพระอัฐิในริ้วกระบวนนี้ด้วย ขบวนพระอิสริยยศอันสง่างาม เคลื่อนผ่านประตูวิเศษชัยศรีเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง พระที่นั่งราเชนทรยานเชิญพระโกศพระอัฐิ มุ่งตรงเข้าสู่ประตูพิมานชัยศรีเทียบพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท จากนั้นเจ้าพนักงานเชิญพระโกศพระอัฐิขึ้นประดิษฐานในบุษบกทองเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดลภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อประกอบการพระราชกุศลพระอัฐิในวันรุ่งขึ้น ขณะที่พระวศรีวิกาการเชิญพระผอบพระสรีรางคารแยกพักไว้ณพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม การบำเพ็ญพระราชกุศลพระอัฐิณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทมีขึ้น2 วัน วันแรกเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมอัฐิพระอัฐิของสมเด็จพระบรมราชบุพการีและพระอัฐิสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันต่อมาพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเพล หลังจากเสร็จพิธีสงฆ์แล้วจึงเชิญพระโกศพระอัฐิสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ขึ้นประดิษฐานบนพระที่นั่งราเชนทรยาน ริ้วกระบวนอันงดงามพร้อมกำลังพล 329 นาย เป็นริ้วกระบวนลำดับที่ 5 ยาตราไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเพื่อเชิญพระโกศพระอัฐิขึ้นอย่างพระวิมานอันเป็นสถานที่สูงสุด ที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิ และพระอัฐิแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ และแล้วการพระราชพิธีในวันสุดท้ายก็มาถึง พระราชพิธีบรรจุพระสรีรางคารเริ่มขึ้นเวลา 16:30 น.ของวันที่ 19 พฤศจิกายน 2551 เจ้าพนักงานภูษามาลาเชิญพระผอบพระสรีรางคารที่พักไว้ณพระศรีรัตนเจดีย์ขึ้นรถยนต์พระที่นั่ง ริ้วกระบวนพระอิสริยยศกระบวนสุดท้ายนำโดยขบวนกองเกียรติยศทหารม้ารักษาพระองค์ ตามด้วยรถยนต์พระที่นั่งเชิญพระสรีรางคาร รถยนต์พระที่นั่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทหารม้ารักษาพระองค์และขบวนทหารม้าตาม มุ่งสู่วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามในการพระราชพิธีบรรจุพระสรีรางคาร ณ อนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาภายในสุสานหลวง สุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวต้องพระราชประสงค์ให้สร้างขึ้นเป็นดังอนุสาวรีย์แห่งจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ เป็นที่บรรจุพระอัฐิพระสรีรางคารอัฐิและอังคาร เพื่อให้พระมเหสีเจ้าจอมมารดาพระราชโอรสธิดาผู้ล่วงลับได้มาอยู่ร่วมกันที่นี่ณ อนุสรณ์รังสีวัฒนาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงบรรจุพระสรีรางคารสมเด็จพระโสธรเชษฐภคินีผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง ให้ได้มาสถิตเคียงใกล้สมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนี ตราบนิรันดร์